สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูหนิงจะมาพาออกเสียงวัน เดือน ปีในภาษาอังกฤษสไตล์ครูหนิงนะคะ ลองมาฝึกออกเสียงตามครูหนิงนะคะ เพื่อทุกคนจะได้สำเนียงที่แปลกๆ หรือเปล่า ลองมาฝึกดูเนาะ อันดับแรกครูหนิงก็จะทำสไตล์ครูหนิงค่ะ ลดตัวเองลงไป ลดความสำคัญของตัวเองลงไปหน่อย นิดนึงนะคะทุกคน วบตรงนี้ประมาณนี้ โอเค หวังว่าทุกคนคงเห็นครูหนิงชัดเจนอยู่ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน เอ่อ เอาสำเนียงครูหนิงก่อนนะคะ สไตล์อเมริกันนิดนิดโอเค Monday Monday Tuesday Wednesday Thursday มีตัว R ด้วยนะคะคำว่า Thursday มีเสียงตัว th Thursday ขอย้ำตัวนี้นิดนึงนะคะ วันพฤหัสจะยากนิดนึงนะคะ Thursday แล้วก็วันศุกร์นะคะ Friday Friday นะคะ ออกช้าๆก่อน Friday โอเค Saturday Saturday Sat แล้วก็ the แล้วก็ day นะคะ Saturday Saturday โอเค แล้วก็ Sunday Sunday มาอีกรอบหนึ่งเนาะ Monday Tuesday uh, Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday โอเค ต่อไปเรามาไปที่เดือน โอเค เดือน นี่นะคะ สิบสอง เดือนของเรา เราออกเสียงกันถูกหรือยัง ออกเสียงใกล้เคียงเจ้าของภาษาให้เขาพอรู้เรื่องนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เดือนที่หนึ่งคำแปลคงไม่ต้องแล้วนะคะ ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว เรามาเน้นที่การออกเสียงกันเนาะ January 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 นะคะ January February อย่าลืมตัว R นะคะ งอลิ้น R ห่อปากให้เขารู้นะคะว่ามีตัว R March March ตรงนี้ครูหนิงไม่เขียนตัว R ให้เนาะ เพราะเราเห็นตัว R เราก็ต้องรู้แล้วว่าต้องออกตัว R ด้วยการห่อปากนิดๆ เอาลิ้นขึ้นหน่อยๆนะคะ March March นะคะ มีเสียง ch แล้วก็ May May คล้ายมียอยักษ์อยู่ข้างหลังแต่ครูหนิงไม่ใส่เดี๋ยวจะกลายเป็นเมยเนาะ May ยี่เยนิดนึง June June นะคะ เสียงตัว N นิดนึงให้เขารู้ว่ามีตัว N ปิดท้ายเนาะ June แล้วก็ July July เนาะ August August คล้ายคล้ายมี st st อยู่ข้างหลังเนาะ August คล้ายๆเกิดแต่ว่าเป็น gust August August โอเค September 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 ลองออกเสียงตามเนาะ October October ออกออกใครออกออก November อย่าลืมเสียงตัว V เนาะ November ตัว V November ไม่วอแหวนเนาะวอแหวนฝรั่งอาจจะนั่งงง November ไม่เนาะ November November ตัว R ปิดท้ายเขานิดนึงนะ November ต่อไปเดือนสุดท้ายแล้ว December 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 โอเค จะออกให้ฟังอีกหนึ่งรอบเนาะ January February March May June July August September October November December โอเค ได้กันหรือยังลองท่องตามคุณหนิงเนาะ ต่อไป นี่นะคะ คุณหนิงขอลดความสำคัญคุณหนิงลงมากระติ๊ด เพราะว่า อันนี้มันใหญ่ขึ้นมาคุณหนิงก็ต้องลดความสำคัญลงมาอ่ะเอาริมๆแล้วกัน โอเค โอเค คุณหนิงหามาให้ถึง เอ่อ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะคะทุกคน เราจะไล่ เราจะไล่ลงมานะคะทุกคน หลายปีมากเลย อย่าเพิ่งร้องไห้นะคะ ต่อไปคุณหนิงจะมาเริ่มกันที่ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด สองพันสิบเจ็ด สองพันหก สองพันห้า สองพันสี่ สองพันสาม สองพันสอง สองพันหนึ่ง สองพันเก้า สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้nin โอเค ลองไล่ลงมาดูนะคะ เดี๋ยวคุณหนิงจะไล่ เอาตั้งแต่ หนึ่งร้อย เออ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไปจนถึง สองพัน ไล่กลับหลังขึ้นไปเนาะ เอ่อ nineteen ninety-nine two thousand two thousand one two thousand two two thousand three two thousand four two thousand five two thousand six two thousand seven two thousand eight two thousand nine two thousand ten two thousand eleven two thousand twelve two thousand thirteen two thousand fourteen two thousand fifteen two thousand sixteen two thousand seventeen two thousand eighteen two thousand nineteen two thousand twenty two thousand twenty-one two thousand twenty-two ลองท่องกลับไปกลับมาดูนะคะ เขาจะใช้แบบนี้โดยส่วนมาก อาจจะมีวิธีอ่านแบบอื่นแต่แบบนี้นิยมที่สุดเนาะ เราก็มาลองออกเสียงกันให้ถูกต้องประมาณนี้นะคะ ไม่ต้อง บางคนอาจจะไม่ชัดเวอร์ แต่เราก็เอาประมาณนี้ เจ้าของภาษาเขาก็พอฟังรู้เรื่องแล้วนะคะ ไม่ต้องเครียดเอาให้เป๊ะเวอร์วัง ไม่ต้องขนาดนั้น โอเค ลองมาฝึกตั้งแต่เริ่มต้นถอยหลัง เริ่มต้นถอยหลังเนาะ เอาอีกรอบไหม เดี๋ยวคุณหญิงจะจัดให้อีกรอบไหม อืม เดี๋ยวคุณหญิงจัดให้อีกรอบเนาะ โอเค เริ่มตั้งแต่วันเลยดีกว่า โอเค คุณหญิงจัดให้อีกรอบเนาะ โอเค Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday โอเค ลองไล่ดูเนาะ โอเค ต่อไปก็เดือนเนาะ month January February March May June July August September October November December โอเค ท่องกันดูเนาะ ต่อไป ไล่จาก สองพันยี่สิบสอง ไปถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนาะ ไล่ถอยหลังไป สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบหก สองพันสิบห้า สองพันสิบสี่ สองพันสิบสาม ถึง th สองพันสิบสอง สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบ สองพันเก้า สองพันแปด สองพันหก สองพันสี่ สองพันสาม สองพันห้า สองพันสี่ three, three เอา th และ r มาอยู่ด้วยกันให้ได้เนาะ two thousand three โอเคเอายากสุดละ three โอเค two thousand two two thousand one two thousand nineteen ninety-nine ออกเสียงทีนี้เสียงน้ำลายของเราจะไปอยู่ที่หน้าจอและหน้าของเรานะคะ นั่นคือการออกเสียงที่ถูกต้อง ถ้าน้ำลายไม่เลอะข้างหน้าแสดงว่ายังออกเสียงไม่ถูกต้อง โอเค ลองไปฝึกนะคะ การออกเสียงวันเดือนปีสไตล์คุณหนิงมาเอง โอเค ฝึกท่อง แล้วก็จำ แล้วก็ลองใช้นะคะ ได้ผลแน่นอน ตามคุณหนิงมาเลยนะคะ อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ในเพจคุณหนิงด้วย แล้วก็ฝาก subscribe ช่อง Channel ของคุณหนิงพูด English ยากตรงไหน มาติดตามกันและฝากแชร์ให้เพื่อนๆ ลองมาฝึกกันนะคะทุกคน คุณหนิงก็จะขอล่ำลาด้วยการขยายตัวเองให้ไปเต็มหน้าจอ yes แค่นี้นะคะทุกคน อย่าลืมมาติดตามช่องคุณหนิงนะคะ คุณหนิงกำลังฝึกทำวิดีโอ เพื่อที่จะช่วยทุกคนให้พูดภาษาอังกฤษได้ ชัดขึ้น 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 เหมือนหน้าคุณหนิงชัดหรือยัง ชัดขึ้นนะคะ เขาจะดูที่ปากเรานะคะ ว่าเราพูดชัด พูดถูกต้องหรือเปล่า จะดูที่ปากและความกระเด็นกระดอนของน้ำลายของเรา เอาให้ชัดนะคะทุกคน ตามคลิปคุณหนิงไปเรื่อยๆ รับรอง รับรองภาษาอังกฤษ การพูด การฟังดีขึ้นแน่นอน จุบุจุบุก่อนคลิปนี้ ฝากติดตามนะ